พบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ HE SAID นะครับวันนี้ธีมประจำสัปดาห์ก็คือ Tournament Player Club นะครับหรือที่เราย่อๆว่า TPC TPC หรือ Tournament Player Club ก็คือเหมือนเป็น chain ของการบริหารนะครับเครือข่ายของสนามกอล์ฟนะครับที่บริหารโดย PGA Tour นะครับเราอาจจะเคยได้ยิน TPC นู่น TPC นี่ที่ตามด้วยชื่อสนาม แต่ที่ดังที่สุดและผมเชื่อว่าถ้าพูดถึง TPC ปั๊บทุกคนจะนึกถึง Sawgrass นะครับหรือสนามกอล์ฟที่ใช้แข่งรายการ The Player นั่นเอง The Player ปั๊บนึกถึงอะไร แน่นอนหลุม 17 พา 3 กรีนเกาะนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาสอนตีกรีนเกาะนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องว่าถ้าเราตีพา 3 แล้วพลาดตกน้ำขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นน้ำขวางก็ดีเป็นกรีนเกาะก็ดีเนี่ยจริงๆแล้วเรามีทางเลือกอะไรบ้าง เพราะว่า ทุกครั้งที่สังเกต ตีตกน้ำพา 3 ปั๊บสิ่งที่เราหาคือ drop area แล้วเราก็ไป drop แล้วเราก็ตีต่อ ปรากฏตกน้ำอีก3ลูก เพราะว่าอะไรครับ ตรง drop area นี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีปัญหาอยู่ 2-3 อัน อันที่ 1 ถ้าหลุมนั้นเป็นหลุมที่คนส่วนใหญ่ตีตกน้ำนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะไปตีตรง drop area ซึ่ง การตีบ่อยครั้งที่ drop area ก็คือจะมีรอย divot หรือรอยที่ลูกที่เราตีลูกเนี่ยครับมันจะมีอยู่มากมายเป็นตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำหาพื้นที่เรียบไม่ค่อยได้ ปัญหาที่2 drop area ส่วนใหญ่ก็จะไปวางตัวอยู่ใกล้ๆน้ำ ซึ่งมันก็จะมี slope นะครับเพราะว่าตามธรรมชาตินะครับฝนตกลงมาก็ต้อง น้ำไหลเข้ามาแอ่งน้ำเพราะฉะนั้น slope หรือพื้นที่บริเวณ drop area ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเอียงลงน้ำเหมือนกัน นะครับปัญหาที่3คือบริเวณ drop area นอกเหนือจาก กรีนเป็นบริเวณที่เป็นตะปุ่มตะป่ำเอียงลงน้ำแล้วเนี่ยบางทีมันไปอยู่ในระยะที่เราไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยคุ้นเคย ก็จะมีปัญหาต่อมาอีกว่าโอ้โหเจอทั้งลายตะปุ่มตะป่ำนะครับ slope ที่ต้องยืนเอียงๆแล้วระยะยังไม่ถนัดอีกปรากฏว่าการ drop นะครับหรือการแก้ไขโดยการไป drop ที่ drop zone เนี่ยปรากฏว่าไปเพิ่มปัญหาให้มากขึ้น นะครับ นั้นวันนี้อยากจะมาพูดถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราตีตกน้ำพาสามเนี่ยทางเลือกเรามีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งแน่นอน drop area พูดไปแล้วแล้วพูดถึงปัญหาของ drop area แล้วว่า มีอะไรบ้าง2ท่านมีทางเลือกอะไรบ้างนะครับ2ก็คือ เมื่อเราตีตัดน้ำไปนะครับ เราก็ลากเส้นตรงจากหลุมแล้วผ่านจุดตัดน้ำลากเป็นเส้นตรงลงมาบนเส้นตรงนั้นโดยไม่ใกล้หลุม เรา drop ตรงไหนก็ได้ ขนาดมันอาจจะไปอยู่ในพื้นที่ที่ดีพื้นที่ที่เรียบหรือไปอยู่ในระยะที่ถนัดก็ได้ ซึ่ง หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะตีช็อตที่ดีกว่าถ้าเราเป็น drop ตรง drop zone เคสอย่างกรณีนี้ สำคัญมากนะครับสังเกตดีๆที่เราตีไปผ่านน้ำผ่านธงไป มีแท่นอยู่ครับแท่นขาวนะแท่นทีที่อยู่อีกหนึ่งแท่นอยู่ตรงนั้นเนี่ย ถ้าเราลากเส้นมาจริงๆเราตีตกน้ำจริงแล้วจุดตัดมันอยู่ตรงนั้นแล้วเราลากมาแล้วมันผ่านแท่นทีอันนี้ได้เนี่ย เราไป drop บนแท่นทีนั้นก็ได้นะครับ เพียงแต่เราปักทีไม่ได้ แต่ว่าตามเงื่อนไขของกฎก็คือว่าลากเส้นตรงจากเป้าผ่านจุดตัดน้ำบนเส้นตรงนั้นโดยไม่ใกล้หลุมตรงไหนก็ได้ซึ่งมันอาจจะอยู่บน TeeOff แท่นอื่นๆที่อยู่ทางนั้นก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า หรือแม้กระทั่ง drop zone ก็พื้นที่ไม่ไหวดูแล้วไม่น่ารอด ลากเส้นตรงแล้วก็ไม่มีพื้นที่ไหนดีเลยมีแต่ rough พื้นที่เอียงๆท่านอย่าลืมนะครับเรากลับมาตีบนแท่นเดิมก็ได้ ซึ่งบนแท่นเดิมนั้นท่านสามารถจะปักที ได้เหมือนเดิมอีก ลองนึกถึงทางเลือกต่างๆเหล่านี้ที่ผมพูดไม่ใช่ว่าตกน้ำพาสามทีไรก็เดินไป drop zone อย่างเดียว มันมีทางเลือกอื่นอีกหรือแม้กระทั่งตีที่เดิมแล้วถ้าเราแท่นเดิมที่เดิมเราปักทีตีก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะกลายเป็นว่าตีจากจุดเดิมปักทีตีอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับคราวหน้าตกน้ำพาสาม ดูว่าเรามีทางเลือกอะไรบ้างทางเลือกไหนดีที่สุดสำหรับเราในหลุมนั้นสถานการณ์นั้นวันนั้นท่านน่าจะช่วยในการลดสกอร์และทำให้สกอร์ท่านนั้นดีกว่าเดิมก็เป็นไปได้เหมือนกัน วันนี้ฝากไว้นะครับ ขอบคุณนะครับสนามกอล์ฟฟินิกโกที่พัทยาก็เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้และพบกับผมกับช่วงของ HE SAID ใหม่ในสัปดาห์ต่อๆไปครับ
ช่วง He said She said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง